โอ้ย มื้อนี้พาเด็กน้อยมาวัด เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ้น เพิ่นกำลังถวายข้าวพระอาจารย์ ซอยกัน ซอยกันพี่น้อง ซอยยกเอาบุญนำกันเด้อ มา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  ซอยกันยก โอ้ย นัดนัดนัดยก น้องเหมยก็มา น้องพิมพ์ก็มา กับข้าวมีแบบนี้ละ บ้านๆ เฮาแหน่ ใต้ๆ แหน่ เอาบาดนี้ ถวายแล้วมากินข้าวนำกันพี่น้อง มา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  แซ่บหลาย เบิ่งพุ้นนะ นั่งกินบ่สน พระเพิ่นก็ฉัน เฮาก็กินซั้นตั่วบาดนี้ พาลูกพาหลานกินข้าวมา แซ่บนำกันคัก เว้านัวหัวม่วน ได้เทิงบุญ ได้เทิงอิ่ม อ้าว บาดนี้ กินกินกิน แซ่บ โอ้ พุ้นนะ น้องเหมยกับน้องพิมพ์กินใหญ่เลย พากันกินกิน เทิงกินเทิงเบิ่งโทรศัพท์บาดนี้ ผู้บางคน โอ้โห พุ้นนะ มีเทิงอาหารใต้ อาหารไทย อาหารอีสาน ข้าวเหนียวก็มี แซ่บหลาย น้องพิมพ์ว่า พุ้น น้องพิมพ์แซ่บแฮงว่าซั่น เอา เอา ซอยกันกินพี่น้อง มาวัด มื้อนี้อิ่มคัก อิ่มเทิงบุญ อิ่มเทิงข้าว นี่ล่ะ วัดอยู่ทางใต้เด้อค่ะนี่ อยู่ทางใต้ วัดอยู่ภาคใต้ วัดถ้ำเขาหมาย่าง จังหวัดชุมพร มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย มุมเอา มุมเอา แซ่บคักเป็นตาหน่าย คุยถืกคอกับผู้เพิ่นมาวัดนำกันพี่น้อง เออ ยื่นมา ยื่นมา เอา โอ้ย แซ่บของแซ่บ แกงเห็ดเด้นั่น แกงเห็ด อ่อมฮวกก็มี เทิงอ่อมฮวก เทิงแกงเห็ด เทิงต้มปลา โอ้ย คัก แซ่บหลาย เอา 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 ยื่นไป แซ่บ มา มาพี่น้อง มากินนำกันบาดนี้ กินแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ เออ มุมมุมมุม เอาโจกเขา อ่ำ แซ่บหลาย เอา เอา มีหยังอีกบาดนี้ อ่ำ แซ่บ ผู้เพิ่นก็ได้ พาหลานมาวัด โอ้ย ข่อยก็แซ่บ ข่อยก็กินซะตั่วบาดนี้ อ่ำ กินข้าววัดพี่น้อง แจ่แม่นแซ่บ คันไปดูๆ นี่ถ้าอ้วนคักๆ อ้วนคักๆ บาดเทื่อนี้ แต่ว่าหันโดนๆ ไปย้านโรคภัยไข้เจ็บ ห่างๆ แหน่ ไปดูบ่ได้มันสิอ้วน อ้าว กิน กินแบบแซ่บแบบนัวเลย หลายอย่างหลายแนวกับข้าว
เอ้า คือไทย คือตั้งกล้องหันไปทางนั้น
อ้าว ไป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 พี่น้อง แซ่บ
มาส่องหน้าผู้เฒ่า เจ้าของช่องบ่มาเข้ากล้อง ติดตามช่องพี่เหมยได้นะลูก แม่น้องเหมย ชาแนล
หูอื้อไปเลย
เข้าไปดูติ๊กต็อกพี่นะ เดี๋ยวชั่วโมงหูเบิด
ขนมหน่อย
เอาเลย กินข้าวมา ทานข้าวด้วยกันนะ
เอาเลยไม่ได้หรอก
นุ่นขนม ยาย
เอาพี่มา เอามา พี่เหมยเอาแตงโมไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ระวังนะ
กินได้ กินได้ อันนี้หมอกินข้าวเหนียว
พี่สาวไม่กิน
ฮะ
จะกินข้าวไหม
กินข้าว ข้าวไม่มีแก๊สไปเร็ว ที่จะอร่อย
ที่ปลาร้า นี่ของ มันนี่ทำของทางนู้นมาเลย มันจำไม่ได้เหมือน
ปิดสถานีใหญ่
กิน
ไม่พูด
ชิมฝีมือ
อันนี้ก็อร่อย